จะเป็นอย่างไร ถ้าหัวไม้ที่เราใช้มีระบบ เอ ไอ กับ Callaway Paradym เอ ไอ Smoke จะช่วยคุณได้มากน้อยแค่ไหน จะเพิ่มประสิทธิภาพในการตีของคุณได้หรือไม่
อืม
เป็นไงประชานช่วงนี้
ทีนี้ค่าเนี่ย โอเค เยี่ยมเลย club speed หนึ่งร้อยหก ball speed หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ carry สองร้อยหกสิบ รวมแล้ว
อ่า
สองร้อยแปดสิบเจ็ดหลา
อ่า
และ spin rate ก็ดีด้วย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ต้อง
อ้าวครับประชาน
เป็นไงบ้าง
กำลังเล่น Chat จี พี ที อยู่เลยเนี่ยเพราะว่าพอดีตอนนี้ช่วงนี้ ก็เกมกอล์ฟไม่ดีเลยเลยคุยหา
อืม
ข้อมูลว่าเราจะไปหาเรียนกอล์ฟ Course Management เพราะว่าเราควรจะต้องทำยังไงดีมากเลยตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยมันตอบได้หมดเลยว่าว่าเนี่ยเราต้องไปเรียนที่ไหนทำไมถึงมีปัญหาอย่างนี้
ใช่ อืมอืม อืมใช่ใช่ถูกต้องเลยคือเดี๋ยวนี้
เจ๋งมาก
เอ ไอ เนี่ยคืออยู่รอบตัวเรา
ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเราไปรับประทานที่ร้านอาหารร้านหนึ่งเดี๋ยวนี้พวกเอ
อื
ไอ robot เนี่ยยังมาเสิร์ฟอาหารเลย
มอ๋อ
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยววันหนึ่งคุณกับผมอาจจะตกงานก็ได้
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่พวกไอ้ artificial intelligence หรือ เอ ไอ พวกเนี้ยคือคอยแฝงอยู่
ครับ
สนามบินยังมีเลยสนามบินเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นพวก คนร้ายใช่ไหมครับบุคคลไม่ดีเนี่ยคือไอ้ตัวระบบ
ฮะ
เอ ไอ เนี่ยเขาจับหน้าคุณได้เลยนะ
อ๋อ
อันนี้แค่ยกอันนี้แค่ยกตัวอย่างหรือหรือรถรถก็ขับเองได้
ครับ อืม
ผมได้ยินมาว่า Callaway มี product ใหม่
ใช่ ตอนนี้เราออก product ใหม่ ซึ่งก็เกี่ยวโยงกับ เอ ไอ เทคโนโลยีเหมือนกัน
เอ้ย ลองลองลองถามลองถามลองถาม ChatGPT ดิ
นี่เดี๋ยวต้อง search เลยเดี๋ยว search เลยใช่ ChatGPT
อ่าลอง search เลยสิว่าไอ้ product ใหม่ Callaway เนี่ยอ่า
Callaway Paradym เอ ไอ Smoke
อ่า
อ่า ขึ้นแล้ว
ทาง Paradym Series เองเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงรุ่นปัจจุบันนี้ All New Paradym เอ ไอ Smoke ครับโปรต้องครับ
โอ้โห All New Paradym เอ ไอ Smoke นะฮะ พื้นฐานเลยเนี่ยเราต้องเราต้องเรียนโปรชานก่อนว่าเรามาจากอ่า Paradym รุ่น Paradym แล้วก็พัฒนามาเป็น Paradym AI Smoke
อืม
ซึ่งความแตกต่างของ Paradym AI Smoke เนี่ยมันพัฒนาตัวหน้า face มาเป็น เอ ไอ Technology Artificial Intelligence
เอ ไอ ก็พอสั้นๆ
เอไอเอ ไอเอ
อ่า
ไอ ก็คือ เอ ไอ Technology เนี่ยสามารถออกแบบออกแบบหน้า face Smart Face นะฮะให้โดนตรงไหนพัฒนากว่าตัวเดิมโดนตรงไหนก็ไกลขึ้น
อืม อืม อ่า
แต่ว่าคำว่าโดนตรงไหนก็ไกลขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่โดน sweet spot แล้วไกล สองร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ sweet spot ไม่ใช่
อ่า
โดนตรงบริเวณทั่วไปอ่ะคือจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังถ้าเทียบกับตัวเดิมไกลขึ้นกว่าตัวเดิม
อ่าแล้วผมแอบได้ยินมาด้วยว่าทาง Callaway เองเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะพัฒนารุ่นไอตัว AI Smoke นี่ออกมาเนี่ยเขาใช้นักกอล์ฟเนี่ยเป็นแสนคนเป็น blueprint
ครับ ใช่ ใช่ถูกต้อง
เพื่อเพื่อจะเอามาแล้วก็มา test เอามาประกอบเอามาวิจัย
ถูกต้อง
แล้วใช้ เอ ไอ วิจัยด้วย
ถูกต้องครับก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะใช้
จน
robot หรือ เอ ไอ ในการที่จะทำ research เนี่ยเราใช้นักกอล์ฟคนจริงๆเนี่ยแหละในการตี
อืม ฮะ
เพื่อที่จะหาหาเขาเรียกอะไรหาจุดสมดุลระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ
อ่าใช่แล้วมันก็จะมีอยู่สี่รุ่นด้วยกันถูกไหมครับมัน
ใช่ครับปัจจุบันมีอยู่สี่รุ่นเหมือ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 นซีรีส์เดิมก็จะมีอยู่สี่รุ่นครับ
อ่าอ่า
ก็เริ่มจากอ่าตัวที่ตียากที่สุดก็คืออ่า Smoke Triple Diamond เอ ไอ Smoke Triple Diamond
อืม อ่าคือมันไม่ได้เรียกว่าตียากหรอกต้องคือพูดง่ายๆคือโปะ
เหมาะสำหรับนักกอล์ฟแต่ละฝีมืออ่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วแต่แฮนดิแคปเพราะว่ากอล์ฟเนี่ยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแฮนดิแคปเพื่อความสนุกสนานในการเล่น
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ดีกว่าใช่ ใช่ ใช่ใช่
เราเลือกสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะกับความสามารถของเรา
อ่า
หนึ่งก็คือ Triple Diamond เอไอ Smoke
อ่าใช้กันเยอะในทัวร์
ใช้กันเยอะในทัวร์
อ่า
สองก็คือตัว Max
อืม
อ่า เอ ไอ Smoke Max
ฮะ
สามก็คือ เอ ไอ Smoke Max D
อืม
D ก็คือ Base Draw นะฮะสุดท้ายก็คือ
ฮะ
Max Fast
อ่า
อ่า
อ่าโอเคก็มีอยู่
ครับ สี่รุ่นด้วยกัน
สี่รุ่นด้วยกัน
ใช่ครับผม
ซึ่งมันก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟที่ตั้งแต่นักกอล์ฟสมัครเล่น beginner อ่ะจนไปถึงโปรในทัวร์เลย
Beginner ใช่ถูกต้อง Professional Tour Player เลยใช่ครับ
อ่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับทุกรุ่นแต่ว่าโปรในทัวร์บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่เล่น Triple Diamond เหมือนกันถูกไหมฮะ
แน่นอนแน่นอนคือความความเขาเรียกอะไรความจำเพาะหรือสไตล์สวิงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องตีให้เหมือนกันทุกไม้เพราะงั้นเราออกแบบมาทั้งสี่รุ่นเนี่ยโปรก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดสี่รุ่นแล้วแต่เขาเรียกอะไรสไตล์สวิงหรือว่า
ใช่ อืม อืม
plane swing ของแต่ละคน base swing ของแต่ละคนก็สามารถเลือกใช้ได้
อืม อ่าเข้าใจถ้างั้นทีเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกลงไปกว่านี้นิดนึงคือตัว Max
Max
ขอดูตัว AI Smoke Max ก่อนเลยนะฮะ
ได้ Max อ่าตัวนี้
อ่าว่ามัน
เอไอ Smoke Max เอ ไอ Smoke Max ถูกต้องคือตัวนี้เลยครับประชาน
อ่า ครับ
เอ ไอ Smoke Max ก็คืออย่างที่ผมบอกอะเทคโนโลยีของเขาคือ เอ ไอ Smart Face
อืม
เอ ไอ เทคโนโลยีเนี่ยคือออกแบบมาที่บอกว่าโดนตรงไหนก็ไกลขึ้น
อืม
ดังคำขวัญที่ว่า sweeter from every spot
อืม
อ่าโดนตรงไหนก็ไกลขึ้นภาษาไทยเนี่ยอ่าโดนตรงไหนไกลขึ้น
อืมอ่า อ่าอ่า
ไม่ได้แปลว่าโดนจะโดนคอโดนปลายไกลขึ้น แต่ไกลกว่าขึ้นกว่ารุ่นเดิม
อืม อ่าแต่ทีนี้ผมแอบเห็นทางด้านหลังเนี่ยไอตัว Max เนี่ยไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ มันมีมันมีอะไรเอ่ย
ใช่ มันเป็นเขาเรียกว่าตัวปรับ swing weight
อ่า
ซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง base draw base fade
อืม
ซึ่งถ้าสมมติท่านไหนตี fade เยอะๆ ก็สามารถปรับเข้ามาด้านในคอให้ให้มันให้เขาเรียกอะไรอ่า
อ่า
adjust กันให้ได้
คือคือถ้าผมตีแบบ slice เลย ผมก็อาจจะปรับตรงนี้เป็น draw
ใช่ ปรับให้เข้ามาเลย ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเคโอเค
แล้วก็ถ้าใครตี fade อยู่แล้วก็ปรับเป็นปกติอยู่แล้วก็ได้เพราะว่า
อืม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 
อันนี้ base ค่อนข้างจะ fade หน่อย
อ่าโอเคโอเคอันนี้
อ่า แล้วก็ สอง ก็คือคาร์บอนตัวคาร์บอนคาร์บอนแชสซิสก็คือตัวเนี้ยพัฒนาขึ้นมา
อืม
เบากว่าเดิมเบากว่ารุ่นเดิมทำให้ club head speed ได้ไวขึ้น
อ๋อ เบาแต่ว่าทนทาน
แน่นอนแน่นอน like กับไทเทเนียมเลย
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคเพราะเดี๋ยวนี้มันก็จะมี
อ่า
material หลายอย่างเลยเวลาทำหัวไม้ถูกไหมครับมันก็จะมีคาร์บอนมีไทเทเนียมมีเอ่อพวก
ใช่ครับ
material ที่ทำจากเอ่อเขาเรียกว่าเรือดำน้ำหรือว่าอะไรมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่แข็งแรงทนทานแต่เบา
แข็งแรง ใช่
อ่าเทคโนโลยีจะเป็นพัฒนาไปในรูปรูปแบบนั้น
อ่า ครับนี่เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Max Fast กันหน่อยตัวที่สอง
อ่าโมเดลต่อไปคือตัว Max Fast Max Fast ก็คือ
โอเค
หนึ่งใน สี่ โมเดลที่ที่อ่าทาง AI Smoke ได้ออกแบบมา
อืม
สำหรับอ่า Paradym AI Smoke Max Fast เหมาะสำหรับ Senior
อืม
แล้วก็อ่า Beginner
อ่า
ซึ่งค่อนข้างที่มี Speed Swing ที่น้อย
อ่า
อ่าไม่สามารถเร่ง speed ได้เพราะอันนี้ค่อนข้างที่จะเบา
ครับ
หนึ่งก็คือเราไม่มีตัว adjust คอได้ ปรับองศาก็ไม่ได้ก้านค่อนข้างมีน้ำหนักเบา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่เป็น beginner หรือเป็น senior
หรืออาจจะเป็น Lady Golfer ก็ได้
ใช่เราก็จะมี Max Fast Lady
อ่า
ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกับ Max Fast
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเรา sweet spot ใหญ่พอคนที่อาจจะมี
อ่า
swing speed ไม่สูงเนี่ยมันก็จะช่วยให้ลูกลอยขึ้น
ใช่ถูกต้องครับโป
นะ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองเจ้าตัว Max แล้วก็ตัว
อ่า
Max Fast กันเลยครับโปต้อง
ครับผมอ่าเดี๋ยวไปลองกัน
อืมอ่าทีนี้โปต้องครับเราก็ถึงขั้นตอนการ
ครับ
test กันหน่อยแล้วเราก็จะเริ่มที่ตัว
ครับ
AI Smoke Max
Max ใช่ ตัวนี้ตัวนี้โดยปกติผมออกรอบผมก็ใช้ตัวนี้อยู่
อืม
ซึ่งตัวนี้อย่างอย่างที่บอกผมเป็นคนตี fade โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่า หนึ่ง ซ้อมน้อย สอง สวิงธรรมชาติเราเป็นคนตีค่อนข้าง outside in หน่อย
อ่า
เราก็เลยเอาตัว Max เนี่ยมาช่วยมาช่วย เพราะว่าเราต้องการ adjust loft ทั้งลายแล้วก็ตลอดจน wedge ที่ที่เป็นตัวน้ำหนักตัวท้ายที่สามารถเข้าออกได้สำหรับ
อ่า
fade สำหรับ draw นะฮะอันนี้
อ่าแล้วคุณก็ปรับไว้อยู่ที่ draw เลย
ใช่ ผมก็จะปรับไว้ที่ draw เลยเพราะว่าผมเป็นคนตี
อ่า
fade อยู่แล้ว แต่ผมไม่ถนัดที่จะชอบตี Max D ผมก็เลยเอาตัว Max มาลองใช้
อ่าแต่ว่าผมได้มีโอกาสนะครับโปต้องไปเล่นกับ
อ่า ครับ
คุณเจมมามาด้วย
โอ้โห เจมมา
เมื่อเมื่อไม่นานนี้เอง
อันนี้เจมยังไม่มา
แล้วเซต และ
ฮะ
และ setting อะฮะ setting ที่เขาวางไว้เนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยคือหนึ่งเขาใช้ตัว
เหมือนกับผมเลย
Max
อ่า
อ่าแล้วเขาก็ไอเอาตัวไอ้ swing weight ตรงนั้นเนี่ยเซตไว้ตรง draw เลย
ครับ อ่า
นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้ตอนนี้ carry เฉลี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้ใกล้เคียงกับผมเลย
อ่า
ผมก็ตีมัน carry เฉลี่ยมัน สองเจ็ดห้า สองแปดศูนย์ ไม่เกิน club head speed ก็อยู่ประมาณสัก ร้อยห้าถึงร้อยสิบ ไม่เกินอยู่ประมาณนี้
แปลว่าโปรชานหล่อไม่พอที่จะใช้เจ้าตัว Max เพราะว่า
ก็อาจจะต้อง
คนหล่อคนหล่อเท่านั้นที่จะใช้ตัว
แน่นอนคนหล่อก็ต้องใช้
Max ได้
Callaway เอ ไอ Smoke แน่นอน
อ๋อ
อ่า Paradym เอ
โอเคโอเคโอเค
ไอ Smoke งั้นเดี๋ยวยังไงเราลองตีให้โปรชานดู
โอเค
ครับผม
อืมตรงนี้
อ่าลูกนี้เป็นไง
เสียงดีเนี่ย ball speed ร้อยห้าสิบแต่ลูกนี้โดนยังไม่เต็มครับขอขอขออีกลูกขออีกลูกนึงครับแต่ว่า swing speed ได้
โอ้โหนี่ ได้ครับได้ ครับ
swing speed นี่อยู่ที่ร้อยร้อยเก้าที่ setting draw โอเค
อืม
ไป total distance สองร้อยห้าสิบเจ็ดแต่ว่าโปรต้องยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่มันนะฮะ
ครับ อืม อ่า
ball speed ก็ร้อยห้าสิบหก
ครับ
อ่ะอืม
เป็นไงประชานลูกนี้
ทีนี้ค่าเนี่ยโอเคเยี่ยมเลย club speed ร้อยหก ball speed ร้อยห้าสิบสี่ carry สองหกศูนย์รวมแล้ว
อ่า
สองร้อยแปดสิบเจ็ดหลา
อ่า
และ spin rate ก็ดีด้วย สองพันห้าร้อยเก้าสิบอันนี้สำหรับตัว
ครับ
Max
ถูกต้อง เฉลี่ยอยู่ประมาณที่ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณนี้
อืมอืม
แครี่นะฮะ
ครับครับครับแต่พอบางทีเราเราเรา
เออ
test indoor เนี่ยคือบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ระยะเท่ากับข้างนอก
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะ อ่ะทีนี้โปรต้องเดี๋ยวเรามาลองอีกตัวหนึ่งก็ตัว
ครับ
Max Fast
อ่า
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทดสอบให้แทนทั้ง senior กอล์ฟทั้งนักกอล์ฟที่ swing speed ไม่ได้เยอะสำหรับผม
อ่า
swing speed เยอะ ถ้าสมมุติเราตีได้ก็ถือว่าตอบโจทย์
อืม
ทั้งคนที่ swing speed เยอะหรือน้อยก็สามารถใช้ได้
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยว
ก็โปรต้องอาจจะผ่อนเกียร์ลงมานิดนึง
ผ่อนอ่าเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวผมผ่อนเกียร์ลงมาหน่อยนึงใช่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 เดี๋ยวลองดูครับสำหรับตัว
ผ่อนผ่อนลงมาหน่อยนึง ผ่อนเวลงมาหน่อยนึง อ่าก็ตีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคสำหรับเอ
นะฮะ
ไอ
ตีเหมือนแบบ swing speed ของลุงต้องอ่ะ
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยววันนี้แต่งตัวเป็นลุงลุงหน่อย เดี๋ยวสวิงแบบลุงลุงหน่อย อ่า รวบไหมเนี่ยลูกนี้
อ่า คือตัวนี้ก็จะไม่มีตัว weight ให้เล่นนะไม่มี sleeve เพราะนั้นมันจะเบา
ใช่ใช่ครับใช่ มันจะเบาใช่ครับ
นะฮะ
น้ำหนักก้านอยู่สี่สิบ
นะคะ
กรัมครับ
อืมอ่าโอเคเลยเนี่ยทีนี้ลูกนี้ก็โปรต้องไม่ได้ตีเต็มแรงผมต้องเรียนแบบท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าเขาก็ตีเหมือนประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปกติ swing speed ของโปรต้องเนี่ยจะอยู่แต่ร้อยสิบอันนี้เขาก็ลดลงมาเพราะว่าเขาจะตีเจ้าตัว
ครับ
Max Fast ซึ่งลูกมันก็ออกมาลอยนะฮะ
ฮะ ครับ
Data ก็ออกมาดีเลย
ครับ
เนี่ยเนี่ย launch angle สิบสองจุดสี่อ่า carry สองร้อยสามสิบ แล้วก็ total distance สองร้อยห้าสิบสี่
ครับ
นะฮะ
อืม
อ่าทีนี้นี่สวยเลย คือ carry เนี่ย สองสี่หก แต่ว่า total distance สองร้อยเจ็ดสิบสี่
อืม
นะฮะ club speed ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้คุณอาจจะใส่ใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะปกติใช้ก้านใช้ก้าน
อ่า ครับ
X หรือว่าก้าน S
X ฮะหกสิบ X หกสิบ X
อ่าหกสิบ X ถูกไหมฮะอ่าโอเค
ใช่ใช่ฮะ
spin rate ก็โอเคใช้ได้ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะอ่าทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Max เนี่ย
ครับ
คือไอตัว Max มันก็จะมีลูกเล่นที่ว่าถ้าคุณตี fade คุณก็ปรับมาที่ draw
ใช
ถ้าคุณตี draw เยอะเกินไปคุณก็ปรับไปที่
่
fade
ครับใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะฮะถูกไหมฮะ ใช่ใช่แต่ว่าดูแล้วจากค่าเนี่ยก็ก็ดีดีทั้งทั้งทั้งสองตัวเลย
น่าจะต้องกลับมาใช้ตัวนี้แหละผม
<laughs> ใช่ใช่นี่ของสำหรับลุงต้อง
<laughs> เพื่อผลงาน อ่าใช่สำหรับลุงต้อง
อ่ะทีนี้โปรต้องเราได้ test ทั้งสองตัวแล้วเจ้าตัว
ใช่ครับ
AI Smoke Max
Max
แล้วก็เจ้าตัว Max Fast
Max Fast ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองให้โปรต้องลองสรุปย่อๆนิดนึงว่าเจ้าตัว Max เนี่ยพอ test เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
สั้นๆเลยก็คืออย่างตัว Max เนี่ยเราสามารถใช้ได้ใน นักกอล์ฟที่ตีทั้ง draw ทั้ง fade หรือตีตีตรงก็ได้
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับทุกนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือและทุกระดับ
อืม
club path เลย
อ่า
เหมาะเหมาะเหมาะที่จะใช้เป็นกลางๆสำหรับตัว Max Fast ก็อย่างที่บอกเหมาะสำหรับทุกระดับฝีมือ แล้วก็เน้นย้ำไปที่คนที่ club head speed น้อยๆ senior ladies หรือจะเป็นเด็กก็ได้ครับอาจารย์
อ่า อ่าครับเยี่ยมเลยครับก็คือตอนนี้เราก็รู้แล้วเจ้าตัว Max กับตัว Max Fast เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ถูกต้อง ถูกต้องครับอาจารย์
แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องรอดู อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะมีอีก สอง รุ่นที่เราจะต้อง test นะฮะต้องลอง
ครับก็คือ Triple Diamond
อ่า
กับ
ตัว Max D ครับ
โอเค